สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วเนอะวันนี้ปาก็มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่ เหมาะกับคุณสาวๆนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับจุดซ่อนเร้นหรือว่าช่องคลอดของเรานั่นเองนะคะ สาวๆจะปล่อยให้ผ่านไปไม่ได้นะคะ ปัญหาระดับชาติเลยนะคะ อันนี้วันนี้ปาเอาตัวช่วยดีๆมาค่ะ นี่ จิมิมารีวิวกันให้ดูเนอะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไรบ้าง ใช้ยังไง แล้วมันดียังไงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสมุนไพรดีท็อกของจิมินะคะ แบรนด์จิมิตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของช่องคลอดไม่กระชับ คนที่มีลูก1ลูก2ช่องคลอดจะไม่กระชับใช่ไหมคะ ใช้ตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็คนที่ช่องคลอดมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ อันนี้ก็ช่วยได้ หรือคนที่ มีเชื้อราในช่องคลอดแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตัวนี้จะเข้าไปช่วยทำความสะอาดช่องคลอดของเราให้สะอาดนะคะ นี่ช่วยได้เยอะเลย ไม่ต้องกังวลนะคะ ตัวนี้เป็นสมุนไพร 100% นะคะ ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้น สามารถใช้ได้ต่อเนื่องได้เลยนะ แล้วก็ confirm ด้วยว่าใครที่มีปัญหาในส่วนของเรื่องของตกขาวนะคะ ตกขาวตัวนี้หายภายใน 7 วันนะคะ ใช้จิมิตัวเนี้ยหายแน่นอน 7 วัน confirm เลยนะคะ ตัวนี้ ส่วนวิธีการใช้นะคะ ลักษณะของจิมิเนี่ย จะเป็นเม็ดสมุนไพรนะคะ 1 กระปุกมี 10 เม็ด จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ย วิธีใช้นะคะ เรานำตัวนี้ ผ่านน้ำเล็กน้อยนะคะ สอดสัก 2 เม็ดก็ได้ค่ะ แล้วแต่นะ ยาตัวนี้จะละลายภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องกังวล อย่างถ้าสอดเนี่ยปาแนะนำให้สอดตอนก่อนนอนเนอะ ไม่ใช่ว่าสอดแบบสอดตอนเช้าแล้วไปตลาดไม่เอานะคะ <laughs> นะตัวนี้นะ ผ่านน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปที่ช่องคลอดของเราเนอะ ประมาณสักเนี่ยค่ะ 2 นิ้วเนาะ สอดเข้าไป ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะเป็นอันตรายจะแสบจะอะไรไม่นะคะ ผ่านน้ำปกตินะคะ ผู้หญิงเรา น่าจะเคยรู้เนาะ น่าจะทราบเนาะ ไม่ยากนะคะ ตัวนี้ นี่ 1 กระปุกใช้ได้ 1 เดือนนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงใครสนใจ ใครสนใจ เดี๋ยวปาจะให้ ID Line ไว้ เดี๋ยวปามาอ่านรีวิวให้ฟังดีกว่าสำหรับ คนที่ใช้จริงเนอะ อันนี้เขาใช้จริงๆแล้วเขารีวิวมาให้ฟังนะคะ คนแรกนะคะบอกว่า ใช้ดีจริงๆ ไม่มีตกขาวเลยกระชับแน่นมากๆ หมดห่วงเรื่องกลิ่นน้องสาวไม่คันไม่แพ้ ที่รักทำการบ้านทุกวัน แฟนบอกว่าเหมือนได้เปิดซิงเลย <laughs> ใช้ดีบอกต่อนะคะ เพื่อนๆติดใจกันมากๆเลยนะ คนต่อไปเนาะไปยกคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะคะ นี่ เม็ดเดียวตกขาวหายกลิ่นหายฟิตด้วย นี่นะคะ แฟนนานๆเจอกันที 6 รอบต่อคืนเลยตายแล้ว สงสัยต้องรีบไปสอดบ้างแล้วมั้งคะ ต่อไปนะคะอีกคนนึงขอบอกว่าใช้ไปแค่2เม็ดนะคะขับสิ่งสกปรกเนี่ยออกหมดเลยตกขาวที่เคยมีก็ไม่มีนะคะหายไปเลยนะคะกลิ่นปลาเค็มปลาเน่านี่สำคัญมากหายไปเช่นกันนะคะ ฉะนั้นอย่ารอค่ะ นะลองไปใช้กันดูนะคะสาวๆมันเป็นสมุนไพรเนาะมีประโยชน์เนาะอย่าให้ปัญหาระดับชาตินะคะเดี๋ยวจะมีปัญหากับแฟนเนาะเรามีของดีเราควรใช้แล้วเรามาบอกต่อกันนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงใครสนใจป๋าจะให้ ID Line ติดต่อในการสั่งซื้อเนอะช่องทางไหนโอเค ไปแล้วรีบไปสอดก่อน <laughs> ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ